สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากจากฝั่งเกาหลีใต้นั่นก็คือ KIA Tasman สองพันยี่สิบหก กระบะที่หลายคนรอคอยว่าจะมาสร้างความแตกต่าง และเขย่าตลาดรถกระบะทั่วโลกได้มากน้อยแค่ไหนหลายคนคงรู้จัก KIA ในฐานะผู้ผลิตรถยนต์ที่เน้นดีไซน์ ล้ำสมัยและเทคโนโลยีที่โดดเด่น แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ KIA ก้าวเข้าสู่ตลาดรถกระบะเต็มตัวด้วย Tasman ที่ถือว่าเป็นความหวังใหม่ของแบรนด์ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ KIA Tasman สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่บึกบึน แต่ยังคงความโฉบเฉี่ยวแบบสไตล์เกาหลีด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าทรง Tiger Nose อันเป็นเอกลักษณ์ของ KIA แต่ปรับให้เข้ากับบุคลิกความแข็งแกร่งของรถกระบะไฟหน้าแบบเลดที่ดูทันสมัย และมีไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยให้ตัวรถดูโดดเด่น ทั้งกลางวันและกลางคืนเส้นสายด้านข้างตัวรถออกแบบ ให้คมชัดมีความสปอร์ตผสมกับความแข็งแรงล้ออลลอยขนาดใหญ่ และการยกตัวถังสูงทำให้พร้อมลุยทุกสภาพถนนด้านท้ายถูกออกแบบ ให้เรียบแต่หรู มีไฟท้ายเลดทอ นี่เชื่อมต่อเป็นเส้นยาวทำให้ดูมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร ในส่วนของเครื่องยนต์และสมรรถนะ Tasman จะมาพร้อมตัวเลือกหลายแบบ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบที่หลายสื่อคาดว่า จะให้กำลังประมาณ สองร้อย แรงม้า และแรงบิดสูงพอที่จะลากจูง หรือบรรทุกหนักได้สบาย นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าจะมีเวอร์ชันไฮบริด และแม้กระทั่งเวอร์ชันไฟฟ้าในอนาคต เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของตลาดทั่วโลกระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีโหมด ให้เลือกตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโคลนทราย หรือหิมะการทดสอบเบื้องต้นบอกว่า Tasman มีความนุ่มนวลในการขับบนทางเรียบแต่ก็ยอม ยังคงความแกร่งเมื่อเจอสภาพทางทุรกันดารเข้ามาดูในห้องโดยสารกันบ้าง KIA ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ในเรื่องการออกแบบภายใน Tasman มาพร้อมคอนโซลกลางที่ออกแบบทันสมัย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่า สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะนั่งที่หุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง ทั้งแบบหนังและแบบผ้าให้เลือกขึ้นอยู่กับรุ่นการจัดวางพื้นที่ภายในกว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายแม้ ในระยะทางไกลช่องเก็บของเยอะ และมีการออกแบบที่ใช้งานจริงเหมาะกับทั้งการเป็นรถครอบครัวและรถทำงาน ด้านเทคโนโลยี KIA Tasman สองพั พันยี่สิบหก ยกมาจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาหน้าจอ Head Up Display ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน พอร์ต ยู เอส บี-C หลายตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่งรวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่สามารถควบคุมได้หลากหลายฟังก์ชัน ที่น่าสนใจคือ Kia ยังพัฒนาแพลตฟอร์มการเชื่อมต่อออนไลน์ของตัวเองที่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ ได้คล้ายกับค่ายรถไฟฟ้าชั้นนำ เรื่องความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดแข็ง Tasman มา พร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับมุมอับสายตาทั้งหมดนี้ทำให้ Tasman ไม่ได้เป็นแค่กระบะที่บึกบึน แต่ยังปลอดภัยสำหรับครอบครัวอีกด้วย เมื่อพูดถึงราคาคาดการณ์ว่า KIA Tasman สองพันยี่สิบหก จะเปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าเข้ามาในไทย ก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ซึ่งถือว่าแข่งขันได้กับคู่แข่ง โดยตรงอย่าง Toyota Hilux Ford Ranger และ Isuzu D-Max จุดที่น่าสนใจคือ Tasman อาจมอบเทคโนโลยี และความทันสมัยที่เหนือกว่าคู่แข่ง ในราคาที่ใกล้เคียงกันทำให้เป็นตัวเลือกใหม่ ที่น่าคิดสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะทั้งใช้งานและใช้งานครอบครัว ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Toyota Hilux ถือว่าแข็งแกร่ง ด้านความทนทานและเครือข่าย ศูนย์บริการส่วน Ford Ranger ได้เปรียบในเรื่องความแรงและความดุดัน แต่ Tasman จะโดดเด่นในด้านดีไซน์สมัยใหม่ เทคโนโลยีภายในที่ล้ำกว่า และความพรีเมียมในห้องโดยสาร ซึ่งน่าจะดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่มองหารถกระบะที่ไม่ใช่แค่บรรทุกได้แต่ยังดูดีใช้งานได้รอบด้าน และให้ความรู้สึกหรูหรามากขึ้น สรุปแล้ว KIA Tasman สองพันยี่สิบหก เป็นการก้าวเข้าสู่ตลาดกระบะที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะนอกจากรูปลักษณ์ที่ทันสมัยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังเทคโนโลยีที่ครบครันและความปลอดภัยที่จัดเต็มแล้ว ยังมีราคาที่แข่งขันได้จุดแข็งของ Tasman คือการผสมผสานความแข็งแรงของรถกระบะเข้ากับความหรูหรา และความทันสมัยแบบที่ Kia ถนัดทำให้ใครก็ตามที่กำลัง คิดจะซื้อกระบะในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าคงต้องลองพิจารณา Tasman เป็นหนึ่งในตัวเลือกอย่างแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่า KIA Tasman สองพันยี่สิบหก จะสามารถเข้ามาแย่งส่วนแบ่งจากกระบะเจ้าตลาดในไทยได้หรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดข้อมูลรถใหม่ๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันเรื่อยๆขอบคุณที่รับชมแล้ว เจอกันใหม่ครับ